ยายบอกว่าเป็นร่างทรงหลวงพ่อโสธร
มีจริงๆเหรอเอางี้ดีกว่า เคยได้ยินแค่แบบว่าเขาพูดถึงว่าเออตำหนักหลวงพ่อโสธรร่างทรงหลวงพ่อโสธร
แอร์ได้กลิ่นความตายได้กลิ่นคนตายในบ้าน
อืม
อสุรกาย
อสุรกายมีการแปลงร่าง
ใช้คำว่าอสุรกาย
โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรสปะสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังจนตังวิเนยพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนะทันจวินายกัน
ตอนนี้ท่านมาแล้ว
เตชยสิโหตุ
อยากให้พวกเราเนี่ย มาช่วยคุณยายไหม
พ่อดอทอนเป็นผู้สั่ง นี่พ่อมองดูซิว่าพ่อไหม
ครับ
พ่อไหม
ครับ
พ่อเปล่า
ครับ